มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 340 ช่างเป็นอสูรกายที่น่ากลัวยิ่งนัก และนี่ก็คือความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในใจของทุกคนยังไม่ต้องพูดถึงรูปร่างที่ใหญ่โตมหึมาและภายนอกที่ดูดุร้ายของอสูรกายตัวนี้แค่ออร่าที่เหมือนดั่งความมืดมนโบราณที่มันแผ่กระจายออกมาก็เป็นนักล่าชั้นสุดยอดในห้วงดารานี้แล้วอย่างแน่นอน ทั่วทั้งร่างของอสูรดูดจิตโบราณที่เกาะอยู่บนไหล่ก็ตึงมากเช่นกันเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจหากไม่ใช่เพราะการปลอบประโลมของหลัวซิวเกรงว่าตอนนี้มันคงกลายร่างเป็นร่างแท้ออกมาแล้ว ไม่นึกเลยว่าจะเป็นอสูรกลืนดาราที่เป็นอันดับ3ในอสูรโบราณดารามีเสียงหัวเราะดังลั่นดังมาจากเรืออนัตตาสัพพหมายเลข6เสียงหัวเราะดังก้องอยู่ในห้วงดาราภายในเสียงหัวเราะเต็มเปี่ยมไปด้วยความหยิ่งผยอง อันดับในอสูรโบราณดาราหลัวซิวยักคิ้วทีหนึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกเช่นกันที่เขาได้ยินเช่นนี้ พี่เย่ท่านมิทราบหรือเล่ากันว่าครั้นเมื่อจักรวาลเพิ่งกำเนิดใหม่ๆอารยธรรมวิถียุทธเมื่อนั้นยังไม่พัฒนาอสูรโบราณดาราก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในดาราจักรวาลแล้ว ขนาดของอสูรโบราณดาราทุกตัวล้วนใหญ่โตมหึมามากๆการเจริญเติบโตของมันต้องกลืนกินและสูญเสียทรัพยากรการฝึกตนดุจมหันที ดังนั้นต่อมาถึงแม้จะเป็นดาราจักรวาลที่กว้างใหญ่มากกว่าก็ไม่มีปัญญาบ่มเพาะเจ้าพวกนี้ได้ บวกกับต่อมาอารยธรรมวิถียุทธของมนุษย์เริ่มแพร่พันธุ์และพัฒนาขึ้นมา มีผู้แข็งแกร่งแห่งโลกยุทธบางส่วนก็ล่าอสูรโบราณดาราเช่นกัน เพื่อยึดวัตถุดิบล้ำค่าและพลังแห่งสายเลือดที่อยู่บนตัวพวกมัน เมื่อหลายหมื่นล้านปีที่ผ่านมาอสูรโบราณดาราส่วนใหญ่ก็แทบจะสูญสิ้นหมดแล้ว หลัวซิวเบิกตากว้างหนิงหานยู่ณวินาทีนี้เป็นผู้ที่รู้ทุกเรื่องชัดๆราวกับยายหนูคนนี้ทราบทุกเรื่องที่ตนไม่ทราบยังไงอย่างนั้น เจ้ายังไม่บอกเลยนะว่าอันดับในอสูรโบราณดารามันเป็นอย่างไรกันแน่หลัวซิวตัดบนวนิยายเรื่องยาวของยายหนูคนนี้ไปก่อนมิหนำซ้ำเขาก็พอเข้าใจเกี่ยวกับประวัติการสูญสิ้นของอสูรโบราณดาราอยู่บ้าง เหมือนอย่างที่หนิงหานยู่กล่าวมาการสูญสิ้นของอสูรโบราณดารานั้นเป็นเพราะการเจริญเติบโตของเจ้าพวกนี้มันสิ้นเปลืองเยอะมากจริงๆมาดแม้นว่าเป็นดาราจักรวาลก็บ่มเพาะพวกมันไม่ไหวบวกกับการเจริญเติบโตของพวกมันช้ามากรวมไปถึงการไล่ล่าจากผู้แข็งแกร่งแห่งโลกยุทธ สิ่งมีชีวิตพันนี้ถูกลิขิตไว้แล้วว่าจะถูกคัดออกในกาลเวลาที่ยาวนานดั่งสายน้ำยาว แม้อสูรโบราณดาราส่วนใหญ่จะสูญสิ้นไปแล้วทว่าก็ยังมีสายเลือดบางส่วนที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แต่จำนวนของพวกมันจะค่อนข้างน้อย ในส่วนของการจัดอันดับอสูรโบราณดารานั้นเป็นตารางอันดับที่คนชอบหาเรื่องตั้งขึ้นมา ซึ่งมีการบันทึกอสูรโบราณดารา10ประเภทที่แข็งแกร่งที่สุดที่ผู้คนทั้งโลกต่างยอมรับ อสูรดูดจิตโบราณอยู่อันดับที่เท่าไหร่หรือหลัวซิวถามอย่างอดสงสัยไม่ได้ อสูรกลืนดาราที่แข็งแกร่งน่าสยดสยองเช่นนี้อยู่ในอันดับที่3หลัวซิวรู้สึกว่าอสูรดูดจิตโบราณน่าจะด้อยกว่าเล็กน้อยทว่าก็น่าจะถูกจัดอยู่ในอันดับ1ใน10อยู่ พี่เย่หมายถึงอสูรโบราณดาราที่สามารถเจริญเติบโตผ่านการกลืนกินช่องจิตหรือหนิงหานยู่อมยิ้มเล็กน้อยพลางพูดอันดับของอสูรดูดจิตโบราณอยู่อันดับ1เชียวนะ เนื่องจากตามทฤษฎีอสูรดูดจิตสามารถวิวัฒนาการได้อย่างต่อเนื่อง แต่ทว่าการเจริญเติบโตของอสูรดูดจิตโบราณเป็นอะไรที่ยากมาก หาซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ทรัพยากรสมบัติสามารถทดแทนได้ แต่ต้องกลืนกินช่องจิตจำนวนมาก เมื่อศักยภาพยิ่งอยู่ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น จักยังมีช่องจิตที่มากมายเช่นนั้นให้มันกลืนกินอีกได้อย่างไร อยู่อันดับหนึ่งอย่างนั้นหรือหลัวซิวตกตะลึงในความเป็นจริงเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าอสูรดูดจิตแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ แต่ทว่าเมื่อลองคิดพิจารณาในอีกแง่มุมหนึ่งแล้วก็อสูรดูดจิตมีพลังที่พิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือสามารถควบคุมพลังแห่งกฎที่นักยุทธฝึกศักยภาพของมันเทียบเท่ามาตรฐานระดับจักรพรรดิในแดนของมนุษย์ผู้เป็นนักยุทธ หรือนั่นก็หมายความว่าในมนุษย์ผู้เป็นนักยุทธมีเพียงผู้ที่เป็นผู้แข็งแกร่งไร้เทียมทานในแดนเดียวกันถึงจะสามารถต่อกรกับอสูรดูดจิตโบราณได้ และสาเหตุที่หลัวซิวรู้สึกว่าอสูรดูดจิตไม่ได้แข็งแกร่งมากเท่าไหร่มาโดยตลอดนั้น สาเหตุหลักเป็นเพราะศักยภาพของตัวเขาเองแข็งแกร่งมากเกินไปเพราะฉะนั้นเขาจึงนำมาตรฐานของตัวเองมาวัดด้วยความเคยชินความน่ากลัวของอสูรดูดจิตจึงไม่ประจักษ์แจ้งเป็นธรรมดาอยู่แล้ว สามารถพูดอย่างไม่ลังเลใจได้เลยว่าหากอสูรดูดจิตสามารถเติบโตถึงแดนมกุฎเทพต่อให้เพิ่งบรรลุสู่ระดับมกุฎเทพมันก็สามารถกวาดล้างโลกามนุษย์ได้อย่างง่ายดาย สามารถกลืนกินเหล่ากุฎเทพในธาตุดาราอัมพรเทลและธาตุดาราคุนหลุนได้อย่างสิ้นซาก ความสามารถแข็งแกร่งศักยภาพไร้ขอบเขตทว่าปัญหาใหญ่ที่จำกัดการเจริญเติบโตของอสูรดูดจิตก็คือบรรลุช้าเกินไปเหมือนดังอสูรดูดจิตตัวนี้ของหลัวซิวที่กลืนกินช่องจิตระดับราชาเทพด้วยแดนเทพฟ้าไปเป็นจำนวนมากจนสุดท้ายก็ยังกลืนกินช่องจิตระดับมกุฎเทพหนึ่งดวงถึงจะบรรลุสู่ระดับราชาเทพสำเร็จ โครม และในเวลานี้เองก็มีรัศมีเทลสองลำสาดส่องออกมาจากเรืออนัตตาทั้งสองลำด้านบนของเรืออนัตตามีป้อมปืนที่เป็นประกายระยิบระยับปรากฏหนึ่งป้อมแหล่งพลังงานที่มากมายมหาศาลอย่างไร้ขอบเขตรวมตัวกันที่ป้อมปืน ซึ่งนี่คืออาวุธเสริมบนเรืออนัตตาเป็นของขลังพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยการร่วมมือกันจากปรมาจารย์หลอมอาวุธและปรมาจารย์ค่ายกลจำนวนมากมีนามว่าอนัตตาแหลกราน หลังจากอสูรกลืนดาราปรากฏแล้วมันก็รีบกระโจนไปทางเรืออนัตตาทั้งสองลำอย่างฉับพลันทันทีที่ถูกมันประชิดใกล้หนวดที่ยาวเป็นพันไมล์ของมันก็จะสามารถพันธนาการเรืออนัตตาเอาไว้ได้อย่างง่ายดายจากนั้นเรืออนัตตาก็จะถูกบีบรัดจนกลายเป็นฝุ่นผงภายใต้พลังที่เกกราราน แตกต่างจากอสูรดูดจิตของหลัวซิว ไม่รู้ว่าอสูรกลืนดาราตัวนี้มีชีวิตยาวนานมามากเท่าไหร่แล้วปริมาตรของมันใหญ่โตมหึมามากจนไม่อาจจินตนาการได้เป็นการคงอยู่ที่น่าสยดสยองยิ่งกว่าระดับมกุฎเทพอย่างแน่นอน การต่อสู้ในระดับนี้หลัวซิวไม่มีคุณสมบัติในการเข้าร่วมเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นจึงทำได้เพียงหลบหลีกออกไปไกลๆเข้าไปเข่นฆ่าปลากระบี่บินที่อยู่ตรงหน้าพร้อมกับคนอื่น ฮ่าฮ่า หนิงหานยู่และฉีอยู่หลงคอยติดตามอยู่ข้างกายเขาโดยไม่แยกจากไปที่ใดหลัวซิวเรียกราชาแห่งศัสตราวุธชั้นกลางออกมาหนึ่งชิ้นโดยไม่คิดอะไรมากขอเพียงปลากระบี่บินเข้าใกล้รอบกายตัวเองพวกมันก็จะถูกเขาฆ่าอย่างง่ายดาย แม้จำนวนของกลุ่มปลากระบี่บินจะมีมากมายมหาศาลทว่ามันกลับต้านทานนักยุทธจำนวนมากฝั่งนี้ไม่ไหวอีกทั้งในจำนวนนักยุทธทั้งหมดยังมีผู้แข็งแกร่งระดับมกุฎเทพหลายคนด้วย ผ่านไปไม่นานนักกลุ่มปลากระบี่บินก็ถูกฆ่าจนแตกกระจายพ่ายแพ้ยับเยินฝั่งนักยุทธสูญเสียคนไปไม่มากแต่อย่างใด หลังจากโจมตีกลุ่มปลากระบี่บินแตกกระจายแล้วทุกคนก็เร่งความเร็วบินตรงไปยังดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์เนื่องจากทุกคนล้วนเข้าใจดีมากๆว่าพวกเขามีเวลาเพียง3วันเท่านั้นหลังจากผ่านไป3วัน พลังของเรืออนัตตาก็จะประคองต่อไปไม่ไหวจำเป็นต้องเลือกที่จะจากไปจากที่นี่ ทันทีที่พลัดจากกับเรืออนัตตาการที่จะหาทางออกจากห้วงดาราที่ไร้ทิศทางใดๆนี้เป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย สำหรับเรื่องการแข่งแย่งทรัพยากรสมบัติประเภทนี้หลัวซิวก็พุ่งตรงไปด้วยความเร็วที่รวดเร็วที่สุดอายุแล้วปลดปล่อยตัวสำนึกออกมาอย่างไม่ออมมือปีกเทพไร้มนทิทะลุฟ้าผสมรวมกับกฎความเร็วและปริภูมิแทบจะร่วงลงบนดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์พร้อมกับเหล่าผู้แข็งแกร่งกุฎเทพ ไม่นานนักตัวสำนึกของหลัวซิวก็ผนึกไปที่ต้นไม้ที่มีสีแดงกระพริบระยิบระยับต้นหนึ่งนี่คือต้นไม้เล็กๆที่มีความสูงประมาณ4ฟุตกว่าต้นหนึ่งใบไม้ทุกใบบนต้นไม้สว่างใสแจ๋วเหมือนดังอัญมณีสีแดงสดด้านบนมีลายเส้นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความลึกลับและมหัศจรรย์ ปีกเทพไร้มนทิทะลุฟ้าสั่นเทิมภายในเวลาไม่กี่ลมหายใจหลัวซิวก็พาหนิงหานยู่และชีอยู่หลงหญิงสาวทั้งสองไปถึงตำแหน่งที่ต้นไม้เล็กต้นนั้นเจริญเติบโตหลังจากมองเห็นสภาพของต้นไม้ขนาดเล็กนี้แล้วหญิงสาวทั้งสองต่างก็แสดงสีหน้าตะลึงเช่นกัน พระเจ้าอย่าบอกนะว่านี่คือต้นเทลหยกโลหิตหนิงหานยู่อ้าปากกว้าง ใบหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยความตะลึงและความช็อก ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบในการหลอมอาวุธยาเซียนหรือว่าเม็ดยาเซียนเมื่ออยู่เหนือระดับ9แล้วก็จะกลายเป็นระดับเจ้ายุทธจักรและระดับจักรพรรดิ หากพูดให้แม่นยำละก็ต้นเทลหยกโลหิตไม่ใช่ยาเซียนเพียงอย่างเดียวแต่เป็นหินหยกกายสิทธิ์ต้นหนึ่ง จากเรื่องเล่าในตำนานด้านบนของใบไม้ต้นเทลหยกโลหิตมีลายเส้นฟ้าดินดั้งเดิมสลักไว้เมื่อนักยุทธศึกษาเรียนรู้ลายเส้นพรสวรรค์ที่อยู่ด้านบนก็จะมีโอกาสเข้าสู่สภาวะตระหนักรู้ได้ในทันทีสูงมาก ขอเพียงเป็นผู้ฝึกยุทธก็จะไม่มีผู้ใดไม่เข้าใจประโยชน์ของการตระหนักรู้ได้ในทันทีการตระหนักรู้ได้ในทันทีดีกว่าการตบะ10 ปีซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องลมปากอย่างแน่นอน หากสามารถเข้าสู่สภาวะการตระหนักรู้ได้ในทันทีบ่อยๆเช่นนั้นไม่ว่าจะเป็นการยกระดับผลการฝึกตนหรือแดนยุทธก็จะข้ามขั้นได้เร็วอย่างน่าทึ่งมีการก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้ต้นเทลหยกโลหิตก็ถูกเรียกว่าต้นกายสิทธิ์สำนึกเช่นกันทันทีที่ข่าวคราวเรื่องมันปรากฏอยู่ณที่แห่งนี้แพร่งพรายออกไป ผู้แข็งแกร่งระดับเจ้ามหาเทพจำนวนมากยังต้องเบียดเสียดกันมาแข่งกันแย่งชิง หลัวซิวก็นึกไม่ถึงเช่นกันว่าตัวเองจะโชคดีเช่นนี้ทันทีที่เหยียบย่ำลงบนดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ดวงนี้ก็ค้นพบหินหยกกายสิทธิ์เช่นนี้เลยอย่างนั้นหรือ ในขณะที่หลัวซิวคิดที่จะขุดต้นเทลหยกโลหิตต้นนี้ไปอยู่นั้นก็มีลำแสงหนึ่งลำแสงบินมาจากที่ไกลๆความเร็วนั้นรวดเร็วมากๆมาถึงภายในชั่วลมหายใจเดียว เจ้าเองหรือ ผู้ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็คือชายวัยกลางคนที่มาเจรจาหารือกับเขาหลังเขาฆ่าคนบนเรืออนัตตาในเมื่อนั้นนั่นเอง ชายวัยกลางคนผู้นี้สวมใส่ชุดคลุมยาวเงินมีตำแหน่งเป็นผู้ดูแลบนเรืออนัตตาในตำแหน่งทั้งหมดนี้ยังมีผู้คุมกฎรวมไปถึงผู้อาวุโสที่ปกปักรักษาอยู่บนเรืออนัตตาด้วย ผู้ดูแลใส่ชุดคลุมยาวเงินผู้คุมกฎใส่ชุดคลุมยาวทองผู้อาวุโสใส่ชุดคลุมยาวม่วง ผู้ที่มีกฎผนึกตรานั่นคือชายวัยกลางคนชุดม่วงที่ทันทีที่ลงมือก็ผนึกแหวนเก็บของของคนนับหมื่นและเขาก็คือผู้อาวุโสที่ปกปักรักษาอยู่บนเรืออนัตตายอดอัมพรหมายเลข3นั่นเอง ผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินผู้นี้จำหน้าหลัวซิวได้ในทันทีอย่างไร้เสียเมื่อครู่คนดังกล่าวเพิ่งฆ่าคนบนเรือไป คนประเภทนี้หากไม่ใช่สมองมีปัญหาก็คือคนที่ศักยภาพแข็งแกร่งมาก ฮ่าฮ่า ในมุมมองของผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินคนดังกล่าวน่าจะเป็นคนประเภทหลังเล่ากันว่าขณะที่สังหารราชาเทพขั้น9ผู้นี้เขาสังหารภายในกระบวนท่าเดียวไม่ว่าอีกทั้งยังไม่มีคลื่นพลังงานใดๆแผ่กระจายออกไปอีกด้วยไม่สร้างความเสียหายให้แก่เรืออนัตตาเลยแม้แต่น้อย ต้นเทลหยกโลหิต ในขณะเดียวกันผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินก็สังเกตเห็นหินหยกกายสิทธิ์ที่หลัวซิวยังไม่ทันได้ขุดไปแล้ว หากเป็นของอย่างอื่นจากตัวตนของผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินเขาก็ไม่ได้ใส่ใจมากเช่นนั้นแต่ทว่าต้นเทลหยกโลหิตไม่ใช่เรื่องเล่นๆอย่างแน่นอนอย่าว่าแต่เขาเลยมาดแม้นว่าเป็นผู้อาวุโสชุดคลุมยาวม่วงบนเรือนัตตาก็ต้องหวั่นไหวต่อหินหยกกายสิทธิ์อย่างแน่นอน ในฐานะที่เห็นว่าเจ้าและข้ามีวาสนาเคยพบหน้ากันครั้งหนึ่งทิ้งต้นเทลต้นนั้นเอาไว้พวกเจ้าไปได้ละผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินหรี่ตาลงพลางจ้องเขม็งหลัวซิวพลางพูด แม้ผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินผู้นี้จะไม่ได้ลงมือโดยตรงทว่ากลับปลดปล่อยจิตสังหารออกมาเล็กน้อยแล้วเขาเชื่อว่าขอเพียงฝ่ายตรงข้ามไม่โง่ก็จะไม่เป็นศัตรูกับตัวเองด้วยซ้ำ เนื่องจากตัวเองมาจากกองกำลังที่อยู่เบื้องหลังเรืออนัตตาเชียวนะ ของที่ข้าเจอ มีเหตุผลอันใดถึงต้องยกให้เจ้าด้วยหลัวซิวไม่ได้นำจิตสังหารที่ฝ่ายตรงข้ามปลดปล่อยออกมาไว้ในสายตาด้าวายอซ้ำโบกมือแล้วขุดดินเหนียวรอบต้นเทลหยกโลหิตขึ้นมา แล้วเคลื่อนย้ายต้นเทลหยกโลหิตมาที่โลกาจุดลมปราณที่อยู่ภายในฝ่ามือข้างซ้ายของตัวเอง ถึงแม้แหวนเก็บของจะถูกผนึกไปแล้วแต่จุดลมปราณทั้ง 28 จุดที่หลัวซิวเปิดออกมาได้ก็สามารถใช้เป็นแหวนเก็บของได้เช่นกันมูลค่าของต้นเทลหยกโลหิตต้นนี้สูงเกินไปเขาไม่มีความคิดที่จะให้คนในเรืออนัตตารู้หรอกนะ เจ้ารนหาที่ตาย สีหน้าของผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินเปลี่ยนไปนึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าหมอนี่จะไม่ไว้หน้าตนเองเช่นนี้และยิ่งขุดต้นเทลหยกโลหิตไปต่อหน้าต่อตาตัวเองด้วย เขาคิดว่าหลัวซิวเก็บต้นเทลเข้าไปในแหวนเก็บของหากเป็นเช่นนั้นมาดแม้นว่าเมื่อถูกเรืออนัตตาค้นพบแล้วมันก็จะไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับตัวเองอีกเลยหากเขาได้รับต้นเทลหยกโลหิตเองเช่นนั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องส่งให้ทางเรืออนัตตาด้วยซ้ำ ถึงครานั้นแค่ส่งของอะไรก็ได้ออกมาในเชิงสัญลักษณ์ก็เพียงพอแล้ว เสี้ยววินาทีที่จิตสังหารพรั่งพรูออกมาผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินก็ลงมือโดยไม่ลังเลใจแล้วของขลังลักษณะพัดหนึ่งใบถูกเขาเรียกออกมาในระหว่างที่พัดโบกพัดก็เกิดเป็นลมที่โหมพัดกระหน่ำอย่างครั้งบางครั้งจนประกอบเป็นพายุหมุนปริภูมิหนึ่งลูกผนึกร่างหลัวซิวเอาไว้ ในส่วนของหญิงสาวทั้งสองคนที่อยู่ข้างกายหลัวซิวนั้นผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินไม่ได้เอามาไว้ในสายตาเลย เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินหลัวซิวยังคงสุขุมเรียบนิ่งอยู่เช่นเคยปลดปล่อยอาณาจักรกฎปริภูมิออกไปภายในพริบตาลมหมุนปริภูมิที่มวนซัดมายังไม่ทันได้ประชิดใกล้ก็หายวับไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว กฎปริภูมิ ผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินรู้สึกหวั่นหวั่นขึ้นมาเขาใช้ของขลังกระตุ้นกฎปริภูมิได้อย่างราบรื่นมาโดยตลอดแต่กลับนึกไม่ถึงว่าวันนี้จะได้พบเจอยอดฝีมือที่ยึดกุมกฎปริภูมิคนหนึ่งท่าไม้ตายหนึ่งของตัวเองถูกทำให้ไร้ประโยชน์ไปโดยตรง เจ้าเป็นผู้ลงมือต่อข้าก่อน จู่ๆก็มีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าหลัวซิวถัดจากนั้นเขาก็ก้าวเท้าขึ้นไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเงาร่างดุจสายฟ้า ปรากฏตรงหน้าผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินในทันทีณเสี้ยววินาทีนี้ผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินรู้สึกว่าการเคลื่อนที่ของเวลาบริเวณรอบๆก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยทุกกิริยาท่าทางของเขาเหมือนถูกทำให้ช้าลง10 เท่ายังไงอย่างนั้นความรู้สึกที่เชื่องช้าและกิริยาท่าทางที่ช้าลงนั้นทำให้เขาตื่นตระหนกจนทำอะไรไม่ถูกสภาพจิตใจอลเวงไปหมด กฎเวลาผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินอุทานอย่างตะลึงผู้ที่ฝึกกฎชั้นยอดนั้นก็หาพบได้ยากมากๆแล้วคนดังกล่าวกลับฝึกกฎ2ประเภทพร้อมกันอย่างนั้นหรือหนึ่งในนั้นยิ่งมีกฎเวลาที่เลื่องลือในเรื่องฝึกยากที่สุดด้วย ฉึก ผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินกัดลิ้นตัวเองอย่างเด็ดเดี่ยวมากๆพ้นพลังและเลือดออกมาจากปากด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดภายใต้การแผดเผาพลังและเลือดพลังออร่าบนร่างกายเขาจึงพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วถึงกับหลุดพ้นจากผลกระทบของกฎลดเวลาได้ภายในชั่วลมหายใจเดียว ชั่ว หลังจากหลุดพ้นจากกฎเวลาแล้วผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินก็ถอยหลังกลับไปอย่างบ้าคลั่งหอกมังกรสีดำเล่มหนึ่งทะลวงไปจนเกิดเป็นเสียงระเบิดดังลั่น แต่ทว่าสิ่งที่แตกสลายกลับเป็นเพียงเศษเงาร่างเดียวเท่านั้น หลบหลีกไปได้หรือหลัวซิวหรี่ตาลงข้าก็อยากทราบเช่นกันว่าเจ้าจะมีพลังและเลือดให้แผดเผามากเท่าไหร่กันเชียว พลังและเลือดของนักยุทธเป็นปริมาณที่คงที่ตลอดไปหรือนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นนักยุทธในแดนสูงงอหรือต่ำหรือผู้แข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ดั่งระดับจักรพรรดิเทพปริมาณพลังและเลือดก็เป็นตัวเลขที่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ทว่าผลการฝึกตนยิ่งแข็งแกร่งพลังที่แฝงซ่อนอยู่ในพลังและเลือดก็จะยิ่งทรงพลังมาก ซึ่งในจำนวนนักยุทธทั้งหมดพลังที่แฝงซ่อนอยู่ในพลังและเลือดของนักยุทธกลั่นร่างจะมีมากที่สุด พลังและเลือดสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับชีวีดั้งเดิมอย่างมากทันทีที่แผดเผาก็เท่ากับสิ้นเปลืองชีวีดั้งเดิมของตนหรือว่าลดทอนอายุขัยของตัวเองนั่นเอง ทันทีที่สูญเสียพลังและเลือดไปก็จะฝึกตนให้กลับคืนมาใหม่ได้ยากมากจำเป็นต้องมีโอกาสที่พิเศษและสมุนไพรเพิ่มพลังต่าง ฮ่าฮ่า มีเพียงคนประเภทเดียวเท่านั้นที่สามารถฟื้นฟูพลังและเลือดที่สูญเสียไปได้ค่อนข้างสบายนั่นก็คือนักยุทธที่ฝึกกฎชีวิต ยกตัวอย่างเช่นหลัวซิวจากกฎชีวิตดั้งเดิมขั้น5ของเขา สามารถแผดเผาพลังและเลือดครึ่งหนึ่งของร่างกายตนเองได้โดยไม่ต้องกังวลใดๆจากนั้นเขาแค่ต้องตั้งใจฝึกตนระยะหนึ่งก็สามารถฟื้นฟูกลับคืนสู่สภาพปกติได้แล้วแต่ทว่าหากปริมาณพลังและเลือดที่แผดเผาไปมีมากกว่าครึ่งเช่นนั้นมาดแม้นว่าเป็นเขาเองก็ฟื้นฟูกลับคืนสู่สภาพปกติได้ยากมาก ฮ่าฮ่า มีเพียงกฎชีวิตบรรลุถึงแดนขั้น10ถึงจะสามารถแผดเผาพลังและเลือดได้โดยไม่ต้องกังวลใดๆเมื่อผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิเทพคนหนึ่งแผดเผาพลังและเลือดทั้งร่างจนร้อนระอุศักยภาพที่ระเบิดออกมาจะน่าสยดสยองมากถึงขั้นที่ไม่อาจจินตนาการได้ เพีย เงาร่างของหลัวซิวหายวับไปถัดจากนั้นก็ปรากฏอยู่ด้านหลังผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินอีกครั้งประสิทธิผลของปริภูมิพันธนาการและลดเวลาเกิดขึ้นพร้อมกัน วิกฤตการณ์แห่งความเป็นความตายทำให้ผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินพ้นพลังและเลือดออกมาอีกครั้งอย่างไม่ลังเลใจใบหน้าขาวซีดมากกว่าเดิมหลายเท่า แต่ทว่าครั้งนี้ผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินไม่ได้หลบหลีกการโจมตีของหลัวซิวโดยสิ้นเชิงเดิมทีเขาหลุดพ้นจากการพันธนาการและการควบคุมของกฎเวลาแล้วทั้งๆที่ถอยหลังกลับไปไกลมากๆแล้วแต่หอกยุทธของฝ่ายตรงข้ามกลับหายวับไปกระทันหัน ก้าวข้ามผ่านการขวางกั้นของปริภูมิและทะลวงหน้าอกของเขาในทันที ปริภูมิเคลื่อนย้าย นี่คือวิธีการเคลื่อนย้ายการโจมตีในปริภูมิอย่างหนึ่งทำให้ผู้อื่นป้องกันอย่างไรก็ป้องกันไม่หมดในระหว่างการเข่นฆ่า ผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินเบิกตากว้างเขาสัมผัสได้ว่ามีออร่าความตายที่น่าสยดสยองอย่างไร้ขอบเขตพรั่งพรูออกมาจากหอกยุทธสีดำมืดนั่นทำร้ายสร้างความเสียหายและกลืนกินชีวิตของเขาอยู่ในร่างกายเขา นี่คือการกัดกร่อนและการทำลายล้างจากกฎความตายสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความเจ็บปวดที่เกิดจากกฎความตายไร้เงาไร้รูปนั้นสามารถทำลายลายเส้นชีวิตของฝ่ายตรงข้ามได้โดยตรงการป้องกันส่วนมากล้วนยากที่จะต้านทานได้ กฎความตายผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินสัมผัสได้ถึงความสิ้นหวังอย่างลึกซึ้งเริ่มแรกคือกฎปริภูมิตามมาด้วยกฎเวลาตอนนี้ก็กฎความตายอีกเจ้าหมอนี่มันคือตัวประหลาดอะไรกันแน่ ฟึบ หลัวซิวออกแรงบิดหอกยุทธพลังปริภูมิทำลายล้างก็ระเบิดแตกตามเช่นกันผู้ดูแลชุดคลุมยาวเงินที่ไม่ใช่นักยุทธกลั่นร่างไม่สามารถต้านทานได้เลยด้วยซ้ำระเบิดแตกจนกลายเป็นหมอกเลือดโดยตรง สุดยอดมากหนิงหานยู่เห็นหลัวซิวแสดงอำนาจบารมี ใบหน้าที่เล็กบางจึงเต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้นและดีใจจิตใจก็เลื่อมใสศรัทธาในตัวหลัวซิวมากยิ่งขึ้นด้วย นางชอบผู้ชายที่แข็งแกร่งแข็งกร้าวเช่นนี้นี่แหละ เมื่อเห็นสภาพของน้องสาวตนเองฉีอยู่หลงจึงถอนหายใจในใจทีหนึ่งจากความเข้าใจของนางที่มีต่อน้องสาวจะยังไม่เข้าใจได้อย่างไรว่ายายหนูนี่ชอบพี่เย่เข้าแล้ว แต่ทว่าแตกต่างจากหนิงหานยู่ที่แสดงทุกอย่างออกมาผ่านสีหน้าฉีอยู่หลงที่มีอุปนิสัยค่อนข้างสุขุมชอบนำความคิดที่แท้จริงของหัวใจซ่อนไว้ในส่วนลึกของหัวใจมากกว่า นางก็ชอบพี่เย่ผู้นี้ทว่าน้องสาวของตัวเองก็ชอบเช่นกัน นางตัดใจไปแย่งกับน้องสาวไม่ได้ ดังนั้นจึงเก็บซ่อนความรู้สึกชอบนี้เอาไว้ไม่ให้ผู้อื่นค้นพบขอแค่เพียงสามารถอยู่เคียงข้างกายพี่เย่เงียบๆมาดแม้นว่าจะถูกมองข้ามนางก็ไม่ใส่ใจ เราไปกันเถอะ หลัวซิวยกมือขึ้นมาโบกทีหนึ่งใช้กฎปริภูมิขจัดร่องรอยทุกอย่างทิ้งก่อนจะพาหญิงสาวทั้งสองจากไปอย่างรวดเร็ว ทันทีที่มาถึงก็ได้รับต้นเทคโลยกโลหิตมาหนึ่งต้นนี้จึงทำให้หลัวซิวทั้งสามคนตื่นเต้นดีใจอย่างมากบนดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ที่ไม่เคยถูกบุกเบิกไม่มีอารยธรรมวิถียุทธ อสูรกายจำนวนมากที่อาศัยอยู่บนนี้ก็ไม่รู้จักใช้สอยสมบัติและทรัพยากรเหล่านี้เช่นกันพอจะพูดได้เลยว่ามีสมบัติอยู่ทุกหนทุกแห่ง ภายในระยะเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลัวซิวก็ได้รับยาเซียนและวัตถุดิบในการหลอมอาวุธมาเป็นจำนวนมากแต่ทว่าระดับของของเหล่านี้ไม่สูง ส่วนมากก็ล้วนเป็นระดับ7ระดับ8มีเพียงส่วนน้อยที่เป็นระดับ9โครมคราม และในเวลานี้เองเสียงที่ดังสนั่นลั่นไปทั่วท้องฟ้าก็ดังขึ้นถัดจากนั้นหลัวซิวก็พบว่ามีเงาดำที่ใหญ่โตมหึมาจุติลงมาจากฟ้าเหมือนเทือกเขาหนึ่งตกลงมาบนพื้นดินใหญ่ยังไงอย่างนั้น ดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ทั้งดวงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะจินตนาการได้แล้วว่าการโจมตีนี้มันน่าสยดสยองและน่ากลัวมากเพียงใด เขม่นตามองออกไปสิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกช็อกยิ่งกว่าคือเงาดำที่ร่วงลงมาจากท้องฟ้านั่นคือหนวดสัตว์น้ำสีดำสนิทเส้นหนึ่ง ในห้วงดารามีรัศมีเทลที่เหมือนดั่งเปลวไฟลอยวนเป็นเกลียวอยู่รอบเงาร่างสองร่างเงาสองร่างนั้นกำลังเข่นฆ่ากับอสูรกลืนดาราอยู่ ซึ่งหนวดสัตว์น้ำสีดำสนิทนี้ก็คือหนวดที่ถูกตัดออกแล้วร่วงตกลงมาจากห้วงดารานั่นเอง หนวดเส้นหนึ่งแค่ตกลงมาก็มีพลานุภาพที่น่าสยดสยองเช่นนี้แล้วหากเป็นพลังโจมตีทุ่มสุดกำลังสามารถของอสูรกลืนดาราเกรงว่าแค่โจมตีไม่กี่ครั้งก็สามารถทำให้ดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ที่อยู่ใต้เท้านี้ดวงนี้แตกสลายเป็นชิ้นๆได้แล้ว หนวดของอสูรกลืนดาราระดับเจ้ายุทธจักร นี่มันวัตถุดิบชั้นยอดของการหลอมอาวุธเชียวนะ เมื่อคนจำนวนมากเห็นภาพเหตุการณ์นี้จึงพากันพุ่งเบียดเสียดกันเข้ามาแย่งชิงหนวดสีดำสนิทที่ตกลงมาจากห้วงดารา หนวดเส้นนี้ยาวหลายร้อยไมล์เป็นเพียงครึ่งหนึ่งของหนวดอสูรกลืนดาราแม้บนตัวอสูรกลืนดาราจะมีหนวดเยอะมากๆแต่จากศักยภาพระดับเจ้ายุทธจังกรและความเป็นมาของอันดับ3ในอสูรโบราณดาราของมันหนวดเส้นนี้ก็มีมูลค่าที่สูงมากๆเป็นวัตถุดิบที่สามารถนำมาฝึกเส้นเป็นของขลังเจ้ามหาเทพได้อย่างแน่นอน